สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูแซ่บๆอีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็เป็นเมนูยำแหนมวุ้นเส้นนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ แซ่บมากๆนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็เป็นหมูสับนะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดาครับ วุ้นเส้น ขึ้นช่ายครับ แล้วก็หั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ตามด้วยแหนมนะครับ แหนมก็ใช้อยู่ที่หนึ่งแท่ง แล้วก็หั่นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาหมักปรุงรสชาติหมูด้วยผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ขยำขยำให้รสชาติเข้ากันนะครับ ใส่ผงปรุงรสไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลวกหมูสับกันครับ ตั้งหม้อน้ำร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะ จากนั้นเราก็คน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 ให้หมูสับเราสุกนะครับ หมูสับเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาลวกวุ้นเส้นกันต่อครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็ต้มจนวุ้นเส้นเราสุกนะครับ จากนั้นเราก็นำวุ้นเส้นไปแยกออกจากน้ำร้อนนะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาตำพริกกันครับ นำพริกลงครกได้เลย จากนั้นเราก็ตำให้ละเอียดครับ ความเผ็ดเพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับ เลือกตามความชอบเลยนะ แอดก็ชอบเผ็ดๆก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะครับ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่ สามสี่ เม็ดก็ถือว่าโอเคครับ ละเอียดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มยำกันเลยครับ เตรียมภาชนะหม้อหรือว่าถ้วยอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถมาใส่ยำได้นะครับ จากนั้นเราก็นำพริกที่เราตำลงไปได้เลยครับ ตามด้วยหมูสับนะครับ เราก็เลือกเอาแต่หมูนะครับ อย่างนี้เลยครับ ตามด้วยน้ำมะนาวครับ น้ำปลา ผงปรุงรสสักเล็กน้อยครับ น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าแอดจะไม่ค่อยกินหวานนะ เราก็ปรุงตั้งต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันอีกทีหนึ่งครับ ว่ารสชาติได้ที่ตามใจที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ แอดก็เติมน้ำมะนาวไปอีกสักหนึ่งช้อนนะครับ รสชาติโอเคแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักกันครับ หอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับคลุกสักเล็กน้อยตามด้วยแหนมครับแหนมที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ คลุกอีกสักเล็กน้อยตามด้วยวุ้นเส้นครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาตบด้วยขึ้นช่ายกันนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับเพื่อนๆโอเคครับขั้นตอนสุดท้ายใส่ลงไปได้เลยขึ้นช่ายคลุกเคล้าสักเล็กน้อยนะครับไม่ต้องคลุกนานนะเดี๋ยวผักจะ ช้ำนะครับ แล้วก็คลุกให้พอมันหอมนะจากนั้นเราก็ เตรียมจานจัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆยำง่ายๆสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าหากเพื่อนๆยังไม่เคยลองทำเมนูนี้ทานก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับหรือใครอยากเปลี่ยนเป็นยำแหนมเป็นอย่างอื่นนะครับก็เป็นลูกชิ้นก็ได้นะครับแล้วก็กุ้งปลาหมึกหมูอะไรก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ